สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang อยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย 68 แยก 1 วันนี้นะคะ Fang มี Honda City 1.5 SV ปี 11 นะคะ สีดำ สวยๆเลยค่ะ ราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นยอหญิงนอหนูนะคะ 9627 กรุงเทพมหานครค่ะ มาพร้อมกับไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กก็สวยๆเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดง เบาะก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD FM นะคะ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับ Air Analog ค่ะ ภายในนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็เบาะใหม่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับที่วางแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้1ตำแหน่งด้วย น็อตต่างๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังคมชัดเจนอยู่เลยค่ะ โลโก้ต่างๆนะคะ ตัวอักษรต่างๆก็ยังติดอยู่ครบอยู่เลย เหลี่ยมสันรถนะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลย ภายในนะคะ เราก็จะมีเป็นคู่มือรถให้นะคะ แล้วก็สำเนารถค่ะ น็อตซอกประตูนะคะ เพจรถปีรถนะคะ ก็ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ 4 สูบแบบนี้เลย เครื่องยนต์ก็แห้งๆเลยนะคะ คันหน้านะคะ สวยๆเลยน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ คันหน้าสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆอยู่เลยค่ะ น็อตที่ฝากระโปรงนะคะน็อตก็ไม่มีขยับเลย แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ครบค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกนะคะ คัดเกรด A ก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่น่าใช้มากๆค่ะ ราคา 289,000 บาทนะคะ รถปี 11 ใช้งานไป 157,000 โลเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ ก็ของเรานะคะ มีรถนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 200 คันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ